ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วง IRIN Learning นะคะ ดิฉันสิรินชีพชัยอิสระ พาทุกท่านมาเที่ยวที่ชัยนาท ตรงนี้คืออำเภออำเภอสรรบุรีนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้เอ่อเป็นศูนย์บ่มเพาะธุรกิจชุมชนนะคะของเอ่อดรจันยานะคะ ซึ่งขณะนี้ดิฉันอยู่ข้างๆคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็คุณแม่มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างแนะนำศูนย์นิดนึงค่ะคุณแม่ตรงนี้ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีไม้กวาดจะมีตะกร้า มีหมวก
มีหมวกนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นงานจักสานเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นก็มีของกิน
ค่ะ
อ่าเมื่อสักครู่คุณแม่ก็ให้ดูแล้วนะคะ <laughs> อ๋อเต็มเลยบอกว่ากำลังจะเอาไปแพ็คนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือกล้วยตากนะคะ อันนี้ก็เป็น
ส้มแผ่น
ส้มแผ่นนะคะ อันนี้คือผลิตผลจาก
เราจะมีน้ำอ้อย
สวนของเราเองน้ำอ้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแคบหมู
ค่ะ
อ่าจะมีจุดที่ทำสินค้าเนี่ยนอกจากตรงนี้แล้วก็มีกระจาย
มีเป็นจุดกระจายค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นไงคะทำแล้วเป็นได้รายได้ได้ดีเนาะแล้วชาวบ้านให้ความร่วมมือดีไหมคะ
และ ดีค่ะ ได้ดีค่ะ ร่วมค่ะ
ค่ะเออ
เขาจะ ร่วมมือบอกอะไรเขาก็จะมาช่วยกัน
ค่ะค่ะอ่า จะประชาสัมพันธ์ยังไงดีคะบอกทุกคนว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง อ่าเชิญค่ะ
มีหลายอย่าง <laughs> บอกว่าก็ดูมันมีเยอะ
เออนะ นะ เออค่ะ แต่ที่แน่ ๆ ได้ไปแล้วนะคะ อุดหนุนไปแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ